Walk south. Walk west, walk west, walk, walk north west. โอ้โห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 
มีโรเจนะ
Space, space, space.
Engage, engage.
มาแล้ว 4 2 1 drop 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 drop. Come south, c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 ome south. ลง south east, south east, south east, south east. Space, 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 space. South east, east, east มา come east, come east, walk east, walk east, walk east, reset, walk east, reset. โอ้โห
สปิริต5วิครับสปิริต5วิ
ฮิวอัพเพื่อนหน่อยฮิวอัพเพื่อนหน่อย
โอ้โห fake fake.
สปิริตมีครับสปิริตมี
เดลุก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  Fake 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 fake.
ต้นไม้ใช้เวลาต้นไม้ใช้เวลา
Walk south, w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 alk south. ได้ปั๊บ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 เด็บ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  walk in, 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 walk in. Engage back line 5 4 3 2 1 drop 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 drop. Good job, good job, good job, good job. Space, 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 space ball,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  space ball. ฮิวฮิวโฟกหน่อยฮิวโฟกหน่อย Space ball, space ball, space นะ space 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 space. จี้หน่อยจี้หน่อยหัวกะโหลกจี้หน่อยจี้จี้จี้แล้วก็ space ด้วย space space
สปิริต 2วิครับสปิริตมีสปิริต
มีแฮมเป็นเกตนะ space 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 ด้วย space หน่อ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 ย
สปิริตมี
แล้วบอลไป
ครับสปิริตมี
Space space. Walk walk west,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  walk west. Engage north ใน5 4 3 2 1 big camp, big camp, big camp, big camp. สวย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 กลับนี้กลับนี้ไปนี้ไปนี้ไปนี้ space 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 space. เขา engage ไปยังวะเมื่อกี้
ยังยัง
เอาหัวยัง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 
โอ้โหโชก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  space.
สปิริตของ5วิครับ
รอรับรอรับนะรอรับนะ fake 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 fake
fake fake ไม่มีอะไร fake ไม่มีอะไร
ระวังนะมันเตรียมจะ engage แล้ว
มียัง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 รับหน่อย
รับหน่อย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 
ห้ายัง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  cancel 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 เหยียบเหยียบเหยียบไปก่อนเหยียบไปก่อน walk in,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  walk in. ลูกนอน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 ฉันลูกนอนได้5 4 3 2 1เขี่ยเอ้ยไปได้ตัว
ได้อยู่ได้อยู่
สวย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 กลับเสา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 มาเสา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 มาเด็ดโอ้โหให้หน่อยแล้ว space นะ space นะ space ก่อน space ก่อน space ก่อนไม่มีอะไรไม่มีอะไรตรงไม่มีอะไรโอ้ยโอ้ยโอ้ยฮิวถ้าฮิวฟอร์ไลทุกคน
สปิริตของ5วิพี่เจ๊กสปิริตของ5วิ
space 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 บุยก็บอไปเลยมามามา north west มา north west มา
มีครับมี
ลงโชกมาลงโชก มาลงชกมาลงชกมาลงชกมา
วางนะข้างบนอ่ะผมไม่มีรับนะ
มาลงมาลงมาลงมามาลง
จะตายแล้ว
เกียรแล้วเกียรแล้ว
อยู่หน่อยอยู่หน่อย
มันเล่นเกียรผมแล้วมันเล่นเกียรผมแล้ว
เดินนอตอีเดินนอตอีนอตอีนอตอีเฮียเด้งจังเลยนอตอีมานอตอีชาโลชาโลอีได้5 4ไม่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 ลุกนอตลุกนอตลงชาโลนอตได้5 4 3 2 1ลงลงลงเลยลงเลยลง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 สวยสวยสวยฮะรอดสวย space ด้วย space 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 แล้วบอลเลยบอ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 แล้ว space defensive ตัวเองด้วยนะบอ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 
เขาต่อยเขาต่อยเขาต่อยเปล่า
ใช่ใช่ใช่
สปิริตมีครับสปิริตมีแล้วสปิริตมีแล้ว
น็อตเวทน็อตเวทเอ็นเจน็อตเวท5ยัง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 โดนจีเอหยุดหน่อยหยุดหน่อยหยุดให้หน่อยหยุดให้หน่อยน็อตหยุดให้หน่อยเอ็นเจน็อตได้5 4 3 2 1ลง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 
สวยพี่
สวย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 โดนน็อตเลยบอลเลยเหยียบเลยเหยียบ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 
ได้แล้วเหยียบได้แล้ว
เหยียบ space นี่นี่นี่พัดโดดดีโดดดีโดดดีดูดีบอลไปหน่อย
สปิริต5วิครับสปิริต5วิ
มากลับมาหน่อยครับผมอยู่
เดินน็อตไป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 รอรับหน่อยรับหน่อย
เกียรแล้วเกียรแล้ว
ไม่ยัง
เกียรแล้ว
มีพี่เจ๊กมีผมมี
เจตมงกุฎได้5 4
กูดาวครับขอโทษด้วย
2 1 drop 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 สวยสวย
เขาเลยเขาตายรีบ
คุณด้วยคุณว่าโอเคไอ้เหี้ยไม่
อย่าแยกไปนะ มีฟิก้าเป็นแรด
แกงเกอร์แกงเกอร์
แกงเกอร์นะครับ
เราไม่ต้องไล่แล้วนะ ถ้าเกิดว่าเพื่อนหนีไปคนแล้วก็
พอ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 มา